โต้อาวันมวยไทย ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์ไทยแลนด์ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ นักชกในดวงใจมาก็มวยดังเช่นกันครับก็คือทองพูนทองพูน พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ห้าสิบสาม ครั้งชนะ สามสิบเอ็ด แพ้ ยี่สิบ แล้วก็มีเสมอ สอง ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเหนือศิลาปกป้องเกรียงไกรนะครับนายธนพล ศรีจรินนะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีจากอุดรธานี หัวหน้าคณะผู้จัดการครับเสียฟิลคุณอุรชาวงเทียน แล้วก็มีปกป้องเกรียงไกรนะครับให้การสนับสนุน ขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน ผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจ ห้า ดาว สร้างงานสร้างอาชีพ โทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอก บริษัท ซี พี เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย และในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ จี เอส วี มวยไทย พร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนิน ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มคู่แรกนี่ขยับเข้าหากันเลยนะครับดูว่าเดวิดจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยนะครับเป็นมวยขวาด้วยกันวงในนี่ถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งแทงเจ็บแล้วครับเหนือศิลานั้นประเภทจังหวะฝีมือดีนะครับหมัดคมแล้วก็ศอกถือว่าอันตรายวันนี้จะเล็กกว่าหน่อยนะครับรุ่นพี่เก๋าเกมเอาละครับเริ่มจะเปิดเกมตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับเดวิดมีเจาะยางเจ็บๆเหมือนกันครับ
เชื่อว่าคู่นี้นี่เร้าใจแน่ครับเป็นคู่แรกที่รอคอยแน่นอนครับหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ เดวิดหรือคนหลังเขาสิทธิ์ไทยแลนด์ครับ สมัยใช้ชื่อคนหลังเขาฟอร์มก็อาจจะลุ่มๆดอนๆนะครับ พอเปลี่ยนมาเป็นเดวิดนี่ก็ร้อนแรงขึ้นมาครับ ส่วนน้ำเงินนี่คือเหนือศิลาปกป้องเกรียงไกรก็คือเหนือศิลาวออุรชานะครับ ลูกศิษย์ของเสี่ยฟิลคุณอุรชาวงเทียนครับ อ่าแล้วก็เป็นพี่ชายของเพชรศิลาด้วยนะครับห่างกันสองปีครับ คู่นี้นี่อย่าลุกไปไหนนะครับเชื่อว่ามีโอกาสจบแบบไม่ครบยกสูงด้วยครับ
ขออนุญาตเรียนแจ้งเลยนะครับสำหรับรางวัลครับรางวัลจากคาทัศนะครับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้ครับคาทัศจะมอบให้ สามพัน บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกที่แพ้ภายใน สาม ยกคาทัศพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศจัดให้ได้ไปต่อและสำหรับท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์นะครับขออนุญาตแนะนำครับรีไฟแนนซ์รถยนต์ต้องที่คาทัศนะครับจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัสรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัสเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 สาม ห้า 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 ขอขอบพระคุณคาทัสครับ
เอาละครับเดินขยับเข้าหาเลยนะครับอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับเดวิดนี่แหละครับโอ้โหเหนือศิลามีหมัด ขวานะครับทิ่มตรงๆเตือนเอาไว้ด้วยมีศอกสลับมาดูวงในนะครับต้องใช้ลูกขวางช่วยนะครับเพราะว่าเดวิดนี่โอ้ในนี่ถือว่าแข็งแรงแล้วก็ตีเจ็บด้วยตีไม่ถนัดนี่กรรมการชนินต้องแยกก่อนนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีแล้วก็พยายามเบียดเข้าหาโอ้โหจังหวะบวกหมัดบวกศอกอันนี้ถือว่าน่ากลัวครับ
เริ่มจะ ใส่ของหนักๆกันแล้วนะครับ มุมแดงนี่ประเภทตีได้ยันเช้าครับหน้าบานแขวนป้ายนะครับรับจ้างตีเข่าโอ้โหน้ำเงินมีล้วงท้องขึ้นบนด้วยครับ เอาละครับสอแววเดือดพักให้น้ำแป๊บเดียว
ในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ ที่บูธของ Toyota K Motor ก็มีทั้งส่วนลดสุดพิเศษนะครับ พร้อมด้วยของแถมมากมายเลยครับ ที่บูธของ Toyota K Motor ในวันศุกร์ที่ แปด และวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ ภายในงาน Motor Expo แล้วเจอกันครับ
เอาละครับเริ่มยกที่สองมานี่ฉายแววเดือดแล้วนะครับ ไม่หนีด้วยนะครับเหนือศิลามีหมัดมีศอกคอยบวกอยู่ตลอดชกกันใกล้ๆเลยเดวิดก็พยายามจะเบียดจะปล้ำในมาโดนบิดเหลี่ยมทิ้งไปแล้วนะครับทีหนึ่งเอาดูนะครับวงในมาดูวงในจับได้ตีได้หรือไม่ได้นะครับโอ้โหอาศัยความเก่านะครับกดแขนไล่แขนเอาไว้ครับเหนือศิลา
อ่ะคู่นี้นี่จะเป็นเกมสั้นหรือว่าหนังชีวิตนะครับร้อยสิบแปดโอ้โหฟัน อ่ะคนหลังเขาชื่อใหม่เดวิดเอาเคลียร์ล่างครับมารุ่นพี่เหนือศิลาล้มลงไปครับนี่พี่ชายแท้ๆของเพชรศิลาเลยนะครับห่างกันสองปีครับ น้องชายนี่ขึ้นไปเป็นมวยเอกของวงการเป็นนักชกค่าตัวเงินแสนไปแล้วครับ
อ่านี่ครับมาเดี๋ยวดูพี่ชาย โอ้โหศอกอ่าโอ้ยมาเหมือนกับเหมือนกับเลือดมาแล้วหรือยังครับเห็นศอกเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เลียนโอ้โหนี่ครับศอกมาแล้วครับโอ้โหเลือดแอนตาซินครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้เลยครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลนะครับเข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันและนักชกที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้ครับแอนตาซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางนี่รับไปด้วยกันถึง สามหมื่น บาทนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นครับพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับโอกาสที่จะไม่ครบห้ายกนี่มีสูงแล้วนะครับเลือดนี่ออกมาโอ้โหเลือดออกมาเป็นทางเลยนะครับเจอทัดมาลาเข้าไป ดูว่าเหนือศิลาเองพยายามจะเบียดจะปิดเกมนะครับมีเจาะยางต่อยหมัด เดวิดต้องถอยร่นไปนะครับตั้งรับแต่ก็ยังมีแข้งซ้ายที่คอยสกัดเอาไว้เอาละครับเกมนี้เดือดแน่แล้วครับถ้าแบบนี้ครับ
แค่คู่แรกนี่ก็ละเลงเลือดแล้วนะครับ เดวิดนี่พลาดแม่โดนศอกเกิดบาดแผลแตกครับเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าจะมีปัญหากับระบบการหายใจหรือเปล่าครับมองตามตาน่าจะแตกบริเวณจมูกครับแข้งซ้ายเดวิดก็พยายามจะออกนะครับ เหนือศิลาก็เนี่ยครับขยับ พยายามเจาะล่างไปก่อนนะครับให้โอ้โหสวนหมัดมา ในช่วงสิบห้าวิสุดท้ายปลายยกที่สองครับ
อืม มาแต่เชื่อว่าเดี๋ยวดูครับ พอหมดยกแล้วการห้ามเลือดของทีมงานสิทธิ์ไทยแลนด์แล้วครับ โอ้โหอ่าตอนนี้ก็เสียเปรียบเพียงพล้ำหน่อยหนึ่งครับเลือดมันเข้าตาอาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดหมด เจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยเครื่องดื่มโสม โอ ที ดี เพราะมีซิงค์แอลคาร์นิทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอบคุณยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ใจและขอบคุณรู้ใจประกันภัยขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สามนะครับปล่อยตัวออกมานี่พยายามจะเบียดปล้ำในอาศัยความใหญ่นะครับชนไปเรื่อยเหนือศิลานะครับโอ้มีศอกนี่งัดมาตลอดนะครับรบกวนอยู่ตลอดมาดูว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะครับที่จะเข้าไปปล้ำมีลูกขวางด้วยอาศัยความเก่าเข้ามาช่วยนะครับจะเป็นงานหนักของเดวิดแล้วนะครับถ้าเดินช้านี่ดูแล้วก็มีขู่ด้วยนะครับต่อยท้องต่อยหน้ามีศอกสลับครับ
พยายามจะงัดศอกสวนมาเหมือนกันครับเดวิดต้องวัดดวงแล้วนะครับเพราะว่าว่าถ้ากล้ากลัวก็ยิ่งเจ็บละครับวันนี้มาเลือกเลยนะครับเหนือศิลาแข้งขวามาครับ คู่นี้ไม่น่าจะครบกำหนดห้ายกแล้วครับโดนเตะขวาเอียงไปอีกครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมานี่ครับ มาตอนนี้ นอกจากเร่งออกอาวุธแล้วครับฝ่ายแดงระบบป้องกันตัวมาอย่าหลวมอีกนะครับหลวมอีกนี่มามีโอกาสเพิ่มแผลได้เลยครับ โอ้แต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่แหละครับเดวิดหรือว่าชื่อเดิมโอ้ย โอ้โหเต็มเต็มเลยครับ
โอ้โหเรียกว่าจังหวะรออยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับทั้ง
โอ้ โอ้ช่วงนี้แรงมากครับค่ายวออุรชาครับโอ้นี่ประเดิมสีเสื้อใหม่ปกป้องเกรียงไกรด้วยครับนี่ผู้ชนะเหนือศิลาปกป้องเกรียงไกรครับโอ้เอาชนะน็อก